สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่องด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางเลยค่ะ มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งเดือนสองจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะถ้าจำบ่ผิดมื้อนี้นะสิเป็นวันพฤหัสเราจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับผลของวันที่สามสิบเอ็ดกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย รอบเช้าจ้า ศูนย์เก้าวิ่งลูดผลของรอบเช้าผ่านไปเนาะจ้าผลออก สี่หนึ่งสามล่างสามสองเบิร์ดเท่านั้นจากตัวเดิมสำหรับสามตัวบนรอบเช้ากับตัวเดิมของมือวานวันที่สามสิบเนาะจ้ะสี่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง อ่ะบอกไปใส่มาใส่จักเถื่อสำหรับฮั่งเส็งของเฮาช่วงนี้ อ่ะสำหรับรอบเช้าพลาดไปจ้ะสำหรับรอบบ่ายแปดกับเจ็ดวิ่งรูดผลของรอบบ่ายบนออก ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดอยู่ รอบ เช้ามาออกรอบบ่ายตรงๆเนาะจะเข้ามาคู่นี่ ศูนย์เจ็ด อ่ะรอบเช้าแอดจอยจับให้แต่ศูนย์เจ็ดแต่ว่าเจ็ดศูนย์บ่ได้จับให้สำหรับรอบบ่ายเข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดไปจ้าอ่าสายวิ่งสายรูดถ้านำไปวิ่งไปรูดหรือว่านำศูนย์เจ็ดมาเป็นผลของรอบบ่ายก็ รอบบ่ายก็พอมีโชคอยู่บ้างเนาะจ้า เขาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจ้าสำหรับรอบบ่ายบนสองตัวหลังรอบบ่ายสามแปดจ้าจับคู่เข้ากันไปที่ตัวกลับแปดสามมาตัวเน้นเต็มเต็มเด่นแปด วิ่งรูดแปด มาจ้า อ่าสำหรับฮั่งเส็งของวันที่สามสิบเอ็ดตามนี่เลยเนาะจ้ายินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามจ้าแนวทางของเฮามา รอบบ่าย ฝากตามต่อละกันจ้ากับฮั่งเส็งมื้อนี้แนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้สีเดินดีอีกหรือบ่แนวทางของเฮาสีปังหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้าหาเบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดจ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันเนาะจ้าสำหรับแนวทาง อ่าวันที่หนึ่งนี่แอดจอยลงแนวทางรัฐบาลไทยให้ช่วงเช้าแต่สำหรับรัฐบาลไทยสูตรที่สองจ้ารัฐบาลไทยแอดจอยลงให้สองสูตรสูตรแรกก็ลงไปเรียบร้อยเราจะถ้าสนใจหรือว่าหาแนวทางบ่เจอกะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักเผื่อมีตัวชอบเนาะ อ่ะ ฮั่งเส็งรอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่ อ่าฮั่งเส็งมื้อนี้ก็ค่อนข้าง จับทางยากอีกนิดหนึ่งเด้อจ้ะ รอบเช้ากับรอบบ่ายคือสามและสอง ฮั่งเส็งมื้อนี้ค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลถ้ามาตามสูตรก็อาจสิปังอยู่เนาะจ้ะถ้าบ่มาตามสูตรก็อาจสิพลาดไปเลยจ้ะเพราะว่าแนวทางค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลหรือว่าเบิ้ลหน้า สามตัวบนเนาะจ้ะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังจ้ะหามประมาณนี้เนาะจ้ะอ่าสายเบิ้ลถ้ามักเบิ้ลชอบเบิ้ลก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะหรือว่าสิมาตัวเดิมๆเนาะจ้ะ เพราะว่ามัน ได้ เด่นชนเนาะจ้ะ ถ้าเด่นชนแบบนี้คือจับทางยากอย่างเดียวจ้ะสำหรับตัวจับคู่อ่าจับคู่เด่นสามมีดูสามมีสามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามสี่ แอดจอยขอติดสามสามแล้วกันจ้ะสำหรับสามหนึ่งนี่ออกไปหลายวันติดแล้วเราจะขอข้ามแล้วกันจ้ะ เด่นสองวิ่งรูดสองมีสองห้า สองเจ็ด สองแปด สองสี่ สองศูนย์ ติดสองสองจ้า สำหรับรอบบ่าย ตัวจับคู่อาจสิคือกันเนาะจ้ะถ้าวิ่งรูดก็คือตัวเดียวกันจบเลยเนาะจ้ะ สามศูนย์ สามเจ็ด สามสี่ สามห้า สามสาม สำหรับ สามสองกับบริจับให้เนาะจ้ะ สองมี สองเจ็ด สองห้า สองสี่ สองแปด สองศูนย์ติดสองสองจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเด่นกันก่อนนะจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันจ้า รอบบ่ายแอดจอยขอเน้นอยู่ที่ สองห้าสองเจ็ด สองศูนย์ สามห้า สามสี่ สองสี่ สองแปด สองเจ็ด สามเจ็ด สามศูนย์สำหรับเลขเบิ้ลสามสามสองสองรอบเช้ารอบบ่ายแอดจอยขอเน้นอยู่ที่รอบเช้าขอเน้นอยู่ที่เบิ้ลสามสามรอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่เบิ้ลสองสองอ่าถ้าเบิ้ลสีมากก็ขอให้เป็นสามสามสองสองละกันเนาะจ้า แนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่หนึ่งมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้ปังๆละกันเนาะ กันเนาะจ้าอ่ะมื้อนี้รุ่นหลายแนวทางกันเลยที่เดียวจะรุ่นหลายแนวทางกะรุ่นแนวทางใดก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ๆค่ะอย่าลืมกดติดตามและ กดกระดิ่งไว้รอนะจ๊ะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า